สวัสดีพี่น้องป้องปายเป็นยังไงบ้างกันบ้างเนาะสำหรับธูปไอ้ไข่มีใครโชคดีโชคหมานบ้างเนาะจ้าพี่น้องจ้า สำหรับธูปไอ้ไข่มีใครได้ตัด มีใครได้ตัดสองตัวไหมเนาะเข้าอยู่เด้อพี่น้องจ๋า บารมีไอ้ไข่ นะคะ ขอได้ไหว้รับพี่น้องจ๋า ห้าเจ็ดศูนย์มันออกสามศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าใครได้ ตัดสองตัวแล้วก็สำหรับเด่นล่างนะคะเด่นล่างก็เข้านะคะพี่น้อง เด่นล่างก็เข้าเก้าเนาะแต่ว่าจัดชุดอ่าอาจจะไม่ถูกเนาะก็มีเข้ามีออกเนาะพี่น้องมี มีถูกมียังไม่ถูกบ้างแต่ว่า ตัวเด่นก็ยังเข้าอยู่นะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าใครรูดนะคะใครรูดก็จะได้นะคะ อ่าสำหรับธูปไอ้ไข่ขอได้ไว้รับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็เข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทยอก็ แค่มาเสนอแนวทาง เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดหน้าว่ากันใหม่เนาะแต่ไม่รู้ว่า มีใครจะโชคดีไหมเอ่ยก็ถือว่า ผลงานก็พอใช้ได้อยู่นะพี่น้องนะ ไม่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 ถึงกับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ ตัวเด่นก็ยังเข้านะคะให้สองกับเก้านะคะตัวเด่นล่างนะคะก็เข้าเก้าเจ็ดเนาะ อ่าก็ยังเข้าอยู่นะคะหลักสิบนะคะพี่น้อง กับธูปไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับนะคะก็ สองตัวนะคะพี่น้องสองตัวท้ายเนาะถ้าใครตัดเป็นเนาะ
ธูปไอ้ไข่ก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆ
อันนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะไม่ได้ให้งมงายเนาะ
ธูปไอ้ไข่ก็ได้ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ ชัดเจนชัดแจ๋วนะคะเพื่อนๆ
บอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครชอบก็
ให้ดูใกล้ๆนะคะ
ติดตามตอนต่อไปใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่คือธูป
เอ่อ
ไอ้ไข่นะคะจุดหลังเที่ยงคืน
ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
นะคะ ก็ถือเป็นวันใหม่ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเพื่อน
การเอ่อชอบ นะคะชอบกับ ตัวเลขความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ๆนะคะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โอเค
นายโยก็จะ
ท่าน ถ้าเกิดชื่นชอบกันนะคะเดี๋ยวก็ดูสูตร
พูดประจำว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สองตัวต่อไปเลขเด่นสองตัวต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆ
ใครชอบก็ ติดตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าคนเราอ่ะมันชอบไม่เหมือนกัน ต่างจิตต่างใจเนาะแต่ทยอก็ จะจุดต่อไปในงวดหน้านะคะพี่น้องป้องปายนะคะปิดท้ายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ